สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูการเลือกแมงดาไปรับประทานนะครับ แมงดาทะเล ดูง่ายๆครับ ให้ดูที่หางเลยครับ นี่ครับ แมงดาจานหางจะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ ถ้าไปเจอหางกลมเหมือนดินสอทานไม่ได้นะครับ ไข่เขามีพิษทานแล้วเสียชีวิตได้เลยนะครับ โอเคครับ ฝากเทคนิคดีๆไว้ครับสำหรับผู้ที่ชอบรับประทานแมงดา แต่เลือกไม่เป็นนะครับ ดูที่หางนะครับ หางสามเหลี่ยมแบบนี้คือแมงดาจานครับ ทานได้ ถ้าหางกลมเหมือนดินสอเป็นแมงดาถ้วยทานไม่ได้ครับ ท่องไว้ง่ายๆเลยครับ ถ้วยตายจานทานได้ครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ